มาแล้วค่ะน้องๆค่ะ มาแล้ว หุ้นชุดรวมของเราปังๆนะคะ วันนี้ก็ปังเนาะพี่จะไม่ทำพิเศษอะไรละทำชุดรวมนี้ดีกว่าเนาะ เข้าก็คือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้าแล้วทีนี้พี่เหนื่อยกับการที่พี่เปลี่ยนแปลงเนาะแต่เปลี่ยนก็ได้ผลนะคะน้องๆช่วงเช้าเข้าอีกชุดหนึ่งช่วงบ่ายเข้าอีกชุดหนึ่งมันตลกนะมันเฮฮามันตลกมากอะ พี่งงไปเลยนะ พี่เป็นคนจัดเองแล้วก็มาเปลี่ยนเองซะงั้น แต่ก็เข้านะพี่ยอมเสี่ยงนะ ว่าจะเข้าไหม พี่ยอมเสี่ยงนะโห สุดปังเลยสุดยอดเลย3ตัวก็เข้าสุดยอดมากเนาะ เนี่ยมันทำให้เราเสียดายพอเราไอ้นี่แหละอะวันนี้พี่มีชุดเดียวพี่ไม่เปลี่ยนไม่เปิดละ อะ จะตัวเดิมตัวอะไรก็ตาม เมื่อวานพี่คิดว่าตัวเดิมนะมันมาแล้วนี่มันไม่นี่เนาะ มันไม่เข้าซะ มันก็เข้านะช่วงใกล้จะบ่ายเนาะพอบ่ายนี่โหเปลี่ยนชุดใหม่ ปังสุดๆเลยอะนะ แต่ว่าพี่จะทำเป็นบางตัวนะ นอกนั้นก็เล่นชุดรวมไปเลยนะ เพราะชุดรวมนี่จะเข้าเยอะมากเข้าเยอะมากน้อยน้อยมากที่จะไม่เข้านะคะน้องๆค่ะ ประมาณชุด2ชุดเนาะประมาณ หุ้น2หุ้นนะที่ไม่เข้าเนาะ ว่าไหม ไม่งั้นก็ย้อนไปดูนะไม่เชื่อพี่นะ ตอนเช้าอาจจะไม่เข้าไอ้ที่พี่เปลี่ยนนะเนาะประมาณสอง อะไรล่ะ2อันเปล่า ถ้าเปลี่ยนตั้งแต่เช้าแล้วโหสงสัยสุดปังเลยอะ ไม่เข้าก็ประมาณ 2-3 ชุดเนาะ นอกนั้นเข้าหมดโอ้ยเสียดาย ชุดหลังมานี่ปังยันพี่บอกแล้วว่ายันอะไรนะ ยัน3รัฐเนาะ10มาเกือบทุกรัฐเลยเนาะ ตายตาย10รัฐแรกดูดิ บอกแล้วส่วนมาก อังจะเข้านะ อังเกือบรัฐนะ ที่เด่นๆนี่นะที่พี่ให้ไปเด่นๆอย่าง01วันนี้เนาะ011ไม่มันเข้า12เนาะ เข้า12แต่บนล่างก็110เนาะ แล้วต่อมาก็0แล้วก็1ถ้าเราวิ่งรูดแค่1แค่0นี่ก็โอเคนะคะน้องๆ เจาะยากพี่จะบอกไว้เลยนะ เจาะถ้าพี่ให้สมมติว่า012นะ ให้เจาะแค่ อังกะรัฐนะ ถ้าพี่ให้เจาะไป102อะไรอย่างเงี้ย ก็เจาะไปเลยนะ12 10 20อะไรก็ว่าไป นะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ให้วิ่งรูดก็แค่วิ่งรูดอะ10เจาะแค่102เราจะได้ไม่เปลืองงบเนาะ เข้าก็เข้าไม่เข้าคือไม่เข้านะคะน้องๆหุ้นมันก็มีเข้ามีหลุดนะเนาะพี่ก็ไม่อัจฉริยะขนาดนั้นเนาะ ระดับอาจารย์ท่านก็ยังมีเข้ามีหลุดเนาะอย่างพี่อะคนธรรมดาเนาะ ก็ทำแค่แนวทางของพี่อะ ว่ามันสมควรมาไม่มา แต่ไม่พี่ก็ไม่ได้เดาสุ่มสี่สุ่มห้านะพี่ก็ต้องทำด้วยนะ ต้องทำด้วยนะหุ้นหนึ่งหุ้นหนึ่งนะถ้าพี่ทำจริงๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดลุ้นหวยอะไรด้วยนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะน้องๆกว่าจะเสร็จเนาะ มันก็ต้องมีลุ้นบ้างเนาะเราเป็นคนทำเรา เนาะ เราเป็นคนทำเราให้แนวทางน้องๆเนาะเราต้องเชียร์เราต้องลุ้นด้วยเนาะ ไม่งั้นมันก็ไม่สนุกนะ แต่เวลาน่ะพี่ไม่อยากเข้าไปรู้ไหมถ้าพี่ไปเข้าไปแล้วน่ะ พี่ มันตัวหนังสือเมื่อตัวน้อยเนาะ เวลาพี่เขียนพี่ต้องพยายามดูตั้งนานนะกว่าจะเขียนเนาะกว่าจะเขียนเสร็จนะคะน้องๆ ถ้าน้องๆสวัสดีรวมขอให้พี่โอ้ยถ้าน้องๆใครๆมานะสวัสดีพี่นะ พี่ขอสวัสดีรวมนะ ทั้งหมดนะจะให้พี่ทำชื่อเลยกว่าพี่จะเขียนเสร็จนะมันทรมานมากค่ะน้องๆพี่ต้องเพ่งดู กว่าจะเห็นตัวหนังสือกว่าจะอะไรโอ้ตายแล้วสายตาพี่แย่แล้วเดี๋ยวนี้แย่มากกว่าเดิมนะเพราะอะไรรู้ไหมเพ่งมากไงเพ่งกับตัวเลขมาก และเพราะว่าสายตาพี่ไม่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมาประมาณกี่ปีแล้วล่ะ20 ปีได้ละมั้ง20 กว่าปีละสายตาพี่เนาะสายตาสั้นนะอย่างเดียวนะ แต่เอียงพี่ว่าคงไม่ใช่หรอกสายตาสั้น สั้นจะปกตินะพี่ใส่แว่นอันเดียวแต่เดี๋ยวนี้พี่ใส่แว่นปกติเพราะว่าพี่จะไม่ชอบใส่แว่นสายตาแล้วมันทำให้ปวดตานะถ้าเราเปลี่ยนเนาะ พี่ตัดมา2 อันนะ จากเมืองไทยพี่ไม่ใส่เลยใช่ไหมไม่ใส่เลยมันเดี๋ยวนี้ไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้หายไปไหนใส่ปกติเฉยเลยนะเห็นไหมตัดมา2 อันค่ะน้องๆ อุตส่าห์ไปตัดร้านที่ร้านอะไรอะ ร้านท็อปไม่ใช่ร้านท็อปเนาะร้านอะไรอีกร้านหนึ่งอะชื่อเขาก็ดังอยู่ เนาะช่วงนั้นเขาลดเนาะ2 อันก็ประมาณ10,000 กว่าเนาะเขาลดราคาเนาะ10,000 กว่าบาทเนาะ มันก็โออยู่นะแต่พี่เอามาพี่ไม่ใส่ทั้งนั้นน่ะไม่รู้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ หาเจอนะหาเจอแล้วอันนึงแต่ไม่ใส่ทั้งนั้นวางไว้ใส่ธรรมดาสบายตาดี สบายตาไม่ปวดตาแล้วก็ลมพี่ต้องการลมอยู่แล้วกันลมกันแดดถ้าไปข้างนอกนะถ้ามีแดดพี่จะใส่ธรรมดาไม่ได้เลยพี่จะต้องหลับตาเดินนะมันปวดมากจริงค่ะน้องๆพี่ก็ต้องใส่แว่นตาสายตาดำนะเห็นไหมเวลาพี่ไปตีกอล์ฟ พี่ไปไหนอะไรเนี่ยพี่ต้องใส่สายตาดำนะ ไม่งั้น ทำอะไรไม่ได้เลยมันปวดมันปวดค่ะมันปวดโดนแสงไม่ค่อยจะได้เลยสะท้อนกับแว่นตาแล้วก็กระจกเนี่ย แต่พี่ใส่แว่นตาดำนี่ก็แบบชนิดว่าแบบ ไม่สะท้อนมากนะคะน้องๆไม่ดำมืด เลยนะ ก็มองเห็นสว่างนะ มันจะมองเห็นสว่างนะ แว่นของพี่อะแว่น ไอ้นั่นเนาะ ก็มองเห็นชัดนะ ก็ประมาณนี้แต่ถ้าพี่ตอบอะไรไม่ทันก็จะโกรธจะเกลียดพี่นะ จริงนะพี่รักทุกคนอยากตอบอยากไอ้นี่อยากเขียนมากจากไอ้นั่นมากกว่าจะได้แต่ตัวเห็นไหมเขียนผิดเขียนถูกกลายเป็นเขียนไม่ดีเขียนไอ้นั่นไปเลยอ่ะพี่ก็เลยไม่อยากเขียนพี่ขอสวัสดีรวมทุกคนนะตอนเช้านะ ยกเว้นผู้อาวุโสที่พี่จะต้องเคารพนับถือท่านหรือว่าคนที่ไอ้นี่เนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่มีเกียรติทุกคนมีเกียรติ ทุกคนน่ะสำคัญกับพี่มากทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ว่าแต่พี่จะโอ้ยรู้จักคนนั้นคนนี้สนิทกับคนนี้นะสวัสดีชื่อไม่ใช่นะคะน้องๆค่ะต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ คือพี่ก็รักทุกคนนะและน้องๆก็มีชื่อเล่นด้วยกว่าพี่จะพิมพ์เสร็จนะโนนไปถึงไหนละ พี่ก็ต้องกดใหม่แล้วก็เข้าไปดูใหม่ว่าชื่ออะไรเงี้ย ลำบากลำบาก เนี่ยเพราะสายตาทีเดียวเนาะ สายตาพี่ไม่ค่อยดีเนาะต้องเข้าใจเนาะเป็นตะไหนตะไรมาละหลายปีละ จะ30 ปีแล้วมั้งตั้งแต่พี่ยัง วัยรุ่นอยู่เนาะนะ เนาะเพราะว่าตอนนั้นชอบอ่านหนังสือพิมพ์ใน ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยน้ำตาจะไหลตลอดเลยนะ น้ำตานี่จะไหลนะเวลาอ่านจ้องอะไรมากๆเริ่มตั้งแต่นั้นมานะสายตาพี่เสียเลยเสียเลย ขาดแว่นตาไม่ได้ค่ะอยู่บ้านนี่ก็ไม่อยากจะใส่หรอกเพราะมันก็ไม่มีลมไม่มีแดดเนาะอยู่ในบ้านเราเนาะ ไม่อยากใส่ถ้าใส่แล้วมันก็โอ้ อย่างว่าแหละเราก็เกะกะเนาะเบื่อ เอาคุยแต่เรื่องส่วนตัวคงไม่ว่ากันนะคะน้องๆเนี่ยหุ้นชุดรวมของเราพรุ่งนี้นะ โอเคนะคะน้องๆยังไงก็อย่าลืมกันพี่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ โอ้เข้ามาดู400-500กดไลค์แค่50นี่นะ เนี่ยพี่จะมีกำลังใจทำไหมเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยไม่ว่านะพี่ยอมเหนื่อยแต่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ไม่รู้หรอกไอ้คำว่ากดไลค์กดแชร์นี่มันสำคัญยังไงแต่พี่ก็ชอบไง ใครๆเข้ามาเขียนมาไอ้นี่เนาะมาให้อะไรเนี่ยเนาะ เขาก็อยากให้กดไลค์กดแชร์พี่ก็ไม่รู้นะ พี่ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำไปพี่ทำเพราะความสนุก แต่พี่ก็อยากได้ไงมันสนุกพอมีคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์โน่นนี่นั่น พี่ก็ชอบนะแต่ถ้าเขียนคอมเมนต์มาในนี้นะพี่ก็อ่านช้าๆดูช้าๆก็ได้เนาะเขียนช้าๆเขียนผิดพี่ก็ลบใหม่ได้แต่ถ้าเกิดไอ้ที่เราไปดูในนั่นเนาะ ในแอปที่เขาลงหวยลงเลขอะเนาะ ในช่องอะเนาะโอ้ยพี่เขียนไม่ทันค่ะน้องๆค่ะสวัสดีรวมเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็รู้จักในนี้เยอะ เนาะคนที่พี่ไอ้นี่เนาะ ติดต่อเขาแรกๆกันเนาะถ้าพี่จะไม่ ยกตัวอย่างหรือว่า ลงชื่อนั่นเลยมันก็ไม่ใช่อะเนาะ ส่วนน้องๆมาน่ะพี่ก็ยกรวมนะพี่ก็รักทุกคนนั่นแหละรักทุกคนนะแต่พี่พิมพ์ไม่ไหวจริงๆบอกตรง งั้นก็เขียนชื่อเล่นมานะเขียนชื่อเล่นมาทุกคนนะ พี่จะทันอยู่แต่ถ้าเขียนชื่อภาษาอังกฤษน่ะพี่เขียนไม่ทันหรอกพี่ต้องย้อนไปดูใหม่อีก เนาะ น้องๆไม่ใช่พี่หญิงพี่อะไรนะถ้าพี่หญิงโอไม่เป็นอย่างนี้หรอก พี่รักทุกคน ชอบคอมเมนต์ชอบเขียนโน่นนี่นั่นโอ้พี่ปลื้มนะดีใจนะ แต่โอ้พี่บีมาแล้วนี่พี่ดีใจจุกเลยอะจุกเลยอะ รักมากค่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ถ้าใครรักพี่ก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูทุกวันทุกวันให้ติดตามทุกวันเนาะ พี่ก็รักทุกคนใครไม่รักพี่ก็ตามนะ แต่พี่บอกด้วยรักด้วยความจริงใจนะคะ ทุกคนรักจนปลื้มจนจุกแต่ละวัน ที่ตอนเช้าไม่อยากเข้าไปเพราะว่า <laughs> ตอนเช้าเขียนไม่ไหวลืมตาไม่ขึ้นค่ะน้องๆก็เลยไม่อยากจะไปเขียนโน่นนี่นั่นก็แอบ มองแล้วก็หลิวตามองเนาะมันลืมตาไม่ขึ้นหมดหรอก พอไปเชียร์ไปลุ้นหน่อยแล้วพี่ก็หลับต่ออีกเพราะว่ามันตื่นแต่เช้าทุกวันไม่ไหวอะ ร่างกายเราไม่ไหวเนาะกว่าพี่จะทานอาหารเนาะอยู่บ้านนี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วอะ กินแค่กาแฟเช้าอาหารกาแฟเช้าอาหารเช้าไม่กินนะ บางครั้งก็กินแหละไอ้อะไรอะขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เยอะเนาะคุกกี้อะไรของเขานี่เนาะ กับกาแฟตอนเช้า โน่น ค่ำๆมาไม่รู้ขี้เกียจหรือว่าไม่หิวหรืออะไรไม่รู้พี่เนาะ ไปทำกับข้าวทีเดียวนน บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นค่อยกินประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ โอ้ยตายแล้วยิ่งโม้ยิ่งคุยยิ่งไอ้นี่เนาะยิ่งเพลิน นะคะ เราตามกันไปทุกหนทุกแห่งนะคะถ้าพี่ไม่หมดแรงซะก่อนนะน้องๆค่ะ เรายังมีแนวทางให้กันให้ดูกันเยอะๆเรื่อยๆตลอดพี่จะไม่เบื่อจะไม่ขี้เกียจ ถ้าน้องๆตามกดไลค์กดแชร์พี่เนาะ กดไลค์ให้พี่ทุกไอ้นี่เนาะ ทุกคลิปเนาะ พี่พอให้พี่มีกำลังใจหน่อยเนาะ ถ้าเกิดพี่ ถ้าใครขอนะถ้าพี่เขียนไม่ทันยังไงก็ขอโทษด้วยนะสายตาพี่ไม่ดีจริงๆเนาะ จ้องแต่เลขอย่างเงี้ยกดผิดกดถูกเห็นไหมวันเนี้ยพี่อะ เกือบเสียแล้วแม่นไหมนะ เกือบพาน้องๆพังเกือบพาเดี๋ยวเสียตังกันไปหมดเนี่ยเห็นไหมพอกดถูกแล้วเห็นไหมก็ปังกันทีละ 3-4 เด้งอะไรอย่างเงี้ย นะโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะเจอกันนะคะน้องๆค่ะสวัสดีจ้า